สวัสดีค่ะคุณชีน้อย วันนี้เราจะไปไหนกันคะ ไปไหน จะไปไหน วันนี้จะแต่งตัวไปไหนคะ แม่ชีน้อยจะแต่งตัวไปไหนคะ ไปศาลา ไปหาหลวงตา ไปหาหลวงตา ไหนหลวงตาอยู่ไหน หืออยู่นู่นเหรอ อยู่ไหน หลวงตาอยู่ไหนลูก อยู่นู่นอู้น้องจะไปหาหลวงตาใช่ไหม ไปหาหลวงตาใช่ไหมหืมอืมน้องจะไปหาหลวงตา ทุจ้ายัง ทุจ้าหลวงตาหรือยังลูก โอ้ทุจ้าโอ้ไปหาหลวงตาเนาะ หาหลวงตาไหม อืมไป